ปิ้งเขียด เขียดโม้ยเนาะ ไอ้เนาะ ครับผม ควายกะปูแดง ไข่มดแดง มีขายเลยพี่น้อง ตึงเลยตัวนี้นะ นี่ ปลาเอิ้นลายเนาะ ไอ้เนาะ น้อง ร้านขายน้องครับ น้องควาย ปลารส ไข่มดแดง ไข่ตึงเลยพี่น้อง ร้านนี้นะ กองจักบาทนี่ครับ อันนี้นะ 50 บาทครับ ไข่มดแดงครับ
ไข่มด 50 50
ผักด่างขม ไข่มดแดง แล้วก็มีผักขี้เหล็กครับพี่น้อง กระติบข้าวเหนียวครับ ถั่วฝักยาว แล้วก็มีโรตีครับ หมากถั่วเพิ่นขาย 3 กำ 25 บาท อาหารทะเลครับ ปลาหมึก กุ้ง ซี้นหมูโลละ 110 บาท ร้านขายของกินสุกครับ พวกเมนูปิ้งซี้น แล้วก็มีแจ่วครับ แจ่วหนังเค็ม แล้วก็ป่นปลาครับพี่น้อง ผัดไทยครับ ร้านนี้ครับ เจอเมนูแซ่บพี่น้อง ปิ้งเขียดครับพี่น้อง
ปิ้งเขียด
ปิ้งเขียดนี่ขายไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละ 20 บาท
ไม้ละ 20 บาท ไอ้ผมไม้หนึ่งครับ
ได้ค่ะ มันยังไม่สุกนะคะ
ครับ อีกนานอยู่บ่ครับนี่
อีกประมาณ 10 นาที
โอ้ ครับผม รอได้ครับ
มาอยู่บ่คะ
ยังมาอยู่ครับ เดี๋ยวมาเอาครับ โอเคครับ ปิ้งเขียด เขียดโม้ยเนาะ ไอ้เนาะ ครับผม ปิ้งเขียดพี่น้องครับ เมนูแซ่บที่ตลาดนัดริมโขง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ สวัสดีครับ ผมแม่โขงออนทัวร์ พามาเที่ยวตลาดนัดไทยลาวริมโขง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม มีทุกเช้าวันจันทร์และเช้าวันพฤหัสบดี เบิ่งบรรยากาศตอนนี้อากาศหนาวแฮงพี่น้องครับ มาเลาะหาเมนูแก้หนาวครับ อากาศโคตรหนาวเลยครับ ราดหน้ากระเพาะปลาครับ ร้านนี้ครับพี่น้อง ชุดละ 30 บาท บักกะโพดต้มก็มีครับ หมากเผ็ด หอมแดง กระเทียม มีใบชะพลู แล้วก็มีต้นหอมครับ คะน้า กระติบข้าว แหนงหน่อไม้ เครื่องแกงหน่อไม้ครับ ร้านนี้เห็นนะ หนังเค็มครับ ข้าวโคบ เบิ่งบรรยากาศคนหลายขนาดพี่น้อง
นี่มันกระดาวเด้อ 5 บาท จะเอาเท่าไหร่
ผักกระเดาไข่มดแดงครับพี่น้อง แล้วก็มีมะเขือเทศครับเพิ่นขายถุงละ10 บาทขายถูกๆพี่น้องมะเขือเทศนะ มื้อนี้ของขายบ่ค่อยหลายครับลมมันหนาวแฮงพี่น้อง นี่คือบรรยากาศที่ริมโขงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับหนาวลมพี่น้อง บรรยากาศช่วงนี้ที่ริมโขงธาตุพนมก็มีหาดแล้วก็จะมีตูบมีแพเป็นบ่อนท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชาวอำเภอธาตุพนมในช่วงหน้าร้อนมาเที่ยวมาเล่นทะเลน้ำโขงได้ครับพี่น้องครับเพิ่นกำลังจัดแล้วก็ให้คนมาเที่ยวครับพี่น้อง
สดินมาจ้าไข่มดแดง
ไข่มดแดงนี่เป็นไข่ปลาอย่างนี้เนาะ
จ้า ยังตึงบ่คัก
ครับ มันยังบ่ตึงปานใด ผักขมผักป้อมผักหอมป้อม ผักขมผักหอมป้อมผักซี่มักถั่วครับ อากาศหนาวขนาดเลย
50บ่ บ่ได้
หวายกับปูแดงไข่มดแดงมีขายเลยพี่น้องตึงเลยตัวนี้นะนี่
ไข่มดแดงจ้า
ครับ
ขายบ่ได้
บรรยากาศครับ
เต้าหนาวฟื้นตัวความไรคือเต้าเรา
หนาวขนาดเลยพี่น้อง หนังเค็มต้มแล้วก็มีน้องควายพี่น้องร้านนี้นะ
ชื่อเด้อชื่อเด้อ ขายเล่แล้วมื้อนี้ค่ะ ไม่ได้ขายเพลงขาย
<laughs> พี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับ
ซื้ออยู่
ผักสลัด ผักกระเดาครับพี่น้อง ถั่วลันเตาครับแล้วก็มีผักด่างขมครับแล้วก็เห็ดบดครับร้านนี้นะ ครับ ปลาแก้วครับ ปลาพี่น้องครับข้างหน้านะร้านขายปลาพี่น้อง ปลาโจกปลาอื่นปลาตองมาเป็นกองเลยครับหลายขนาด ร้านนี้นะ ปลาอื่นลายเนาะอันนี้เนาะ พี่น้องเป็นกองเลยโลเท่าใดจังซี่ครับนี่ โลละ80 บาทได้หลายพี่น้องเอ้ย เมนูปลาอื่นปลาตอง ปลาโจก
สูงสุดแล้วพี่เล็กนะบ่แม่น แม่นแม่น ไม่เราได้ปลา พ่อคู่ละ20 บาทไม้ละ10 บาท
กระปูครับพี่น้องเพิ่นขายไม้ละ20 บาทกับปูนานะ อย่างกันต่อครับ เมนูเขียดน้อยพี่น้องอันนี้ใครได้ครับอันนี้นะ ถุงได้ครับอันนี้นะ40 บาทเนาะเอาถุงหนึ่งครับเขียดน้อยครับ
เอ้ยโล40บ่ได้บ่เอ้ยใช่แล้วไปทางไหน
อันนี้พักอย่างก่อนนี่ ซื้อเขียดไปอ้อมกินพี่น้อง หนังเค็ม80 บาทแล้วก็มี ไข่เป็ด60 บาทครับพี่น้องโอ้ร้านนี้ครับเด็ดเลยครับพี่น้องทั้งไข่มดแดงทั้งปลาครับ ร้านนี้เห็นนะนี่คักหลายบรรยากาศครับ
20 บาท3 ฟอง50 บาท
20 บาท3 ฟอง50ปลาซิวแก้วครับพี่น้อง ปลายอนอันนี้ปลากระเดิดเนาะครับเนาะอันนี้เนาะ ปลากระเดิดครับ ปลาเสื่อมปลารดครับพี่น้องร้านนี้ ร้านขายน้องครับ
น้องค่ะน้องค่ะน้องควายค่ะ
น้องควาย ปลารดไข่มดแดงไข่ตึงเลยพี่น้องร้านนี้นะ กองเจ้าบ้านนี่ครับอันนี้นะ
บาทจ้า
50 บาทครับไข่มดแดงครับ
ไข่มด50 50เอาบ้านน้องควาย
น้องครับ
น้องควายน้อง ฝากแม่หนู
เบิ่งบรรยากาศผู้คนมาเลือกซื้อแนวกินแนวแซ่บที่ริมโขงธาตุพนมหลายขนาดครับพี่น้อง มื้อนี้ของขายบ่ค่อยหลายครับสงสัยอากาศหนาวไม่ค่าบ่ได้มาขายเครื่องครับ มาทัวร์แป๊บ น้องควายหลายขนาดครับพี่น้อง
อ๋อแล้วมึงความงามเบิ่งกับมือแต่ละนิ้วไม่จะซอดเบิดครัวปลากระเดิด
มาขายกุ้งฝอยครับ กุ้งเต้นสดๆเลยครับเจ้าบ้านนี่ครับอันนี้นะ
50 บาท
50 บาทเนาะ
มี20 บาท
ปลากดอันนี้ โอ้ปลาคอใหญ่ครับพี่น้องร้านนี้นะ เต็มกะละมังเลยหลายขนาดเลย โลเจ้าบ้านนี่ครับปลาคอนี่ครับ
เดี๋ยว
130ต่อกิโลนึง
ได้98ก็บ่ได้แปดบ่ได้เลย
เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องวิธีสองฝั่งโขงไทยลาวครับ เรือโดยสารนำพ่อค้าแม่ค้ามาที่ ธาตุพนมครับมาขายเครื่องอาหารธรรมชาติครับ ก็อยากกินอาหารบ้านๆอาหารป่าจะซีกามาเลาะในกันได้ครับที่ริมโขงอำเภอธาตุพนมมีทุกเช้าวันจันทร์แล้วก็เช้าวันพฤหัสบดีครับ จุดผ่อนปรนชั่วคราวอำเภอธาตุพนมครับพี่น้อง อยู่ด้านหลังของเทศบาลตำบลธาตุพนมครับ น้องงัวน้องควายโคตรหลายเลยครับพี่น้อง มันแก้ว ไข่มดแดง 20 บาทพี่น้องเอ้ย หมากเผ็ดครับ ร้านนี้ครับ
ขายมัดเท่าไหร่
มัดละ 30 บาท ต้นหอมครับ หมากถั่ว หมากเผ็ด มันยังคำไม่คายเห็นนะ มันแซงเนาะ มันแซง ร้านทางซ้ายมือนี่ครับพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆครับ ผักพื้นบ้านครับพี่น้อง ทั้งกะปูนาแล้วก็มะกอก
เอาบางอย่างมันพอดีเลย นี่มันตรงๆกับเลข 0 เออ เออ เอาคืนมาลูก เออ
แม่ค้าครับ ซื้อมะกอกเนี่ยครับ
10 บาทจ้า
เอาอันหนึ่งครับ
ยัง ยัง อีกจักหน่อยลูก พอบ่ ยังน้อยยัง พอบ่
แล้วผักอันนี้ขายไหนนี่
พอบ่ 5 บาท
อ๋อ ครับผม
อีกสักสามสี่หน่วย
เอาแต่มะกอกครับ
เออ
มะกอก 10 บาทพี่น้อง
คือไม่เลยเห็นว่าก็ได้
บ้านเจ้าคือสิหนาวคักเนาะ เมืองใดเนาะบอกว่า
สะหวันนะเขต
สะหวันนะเขตเนาะ
โดย
สะหวันนะเขตฝากในเมืองใดครับ ชื่อเมืองนะ
เมืองอุทุมพร
เมืองอุทุมพรเนาะ โอ้ โดย เมนูอาหารพื้นบ้านครับ กะปูนา มะกอก ผักด่างขม ไข่มดแดง แล้วก็มีผักขี้เหล็กครับพี่น้อง ต้มเรียบร้อยครับ นี่มันเขียดแห้งครับพี่น้อง เขียดแห้งแดดเดียวครับ เขียดน้อยครับพี่น้อง นี่เขียดน้อยเห็นนะนี่ เขียดน้อยแห้ง ปลาซิวแห้งก็มีครับ ปลาแก้วแห้ง เบิ่งเอาโลด วันนี้บรรยากาศโคตรหนาวเลยครับ เช้านี้อยู่ที่ 13-14 องศาเซลเซียส ที่ริมโขงอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ไข่มดแดงครับ โลจักบาทนี่ครับ ขายนะ 650 บาทต่อกิโลหนึ่งพี่น้อง โอ้ หลายแฮงครับ เริ่มมีขายแล้วครับ ที่ธาตุพนมครับ
โลจักบาทนี่ โลละ 40 จ้า
มะเขือโลละ 40 บาทครับ ร้านขายปลาพี่น้อง ทางซ้ายมือนะ ปลาบู่ ปลานางครับ ปลาเสื่อมนี่โตงามครับพี่น้อง เพิ่นขายเป็นถาด ถาดละ 70 บาท ส่วนปลาเสื่อมเพิ่นขายเป็นโล โล 200 พี่น้อง
เจ้าเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าเขาแพ็คมาแบบนี้นะเว้ย แพ็คลง
ยังบ่อ้าย ไข่มด ไข่มดเด้อ ปลาข้าวหอม ปลาจำกัน 20 เอาบ่จ้ะ ปลาธรรมชาติ
ปลาน้ำโขงอันนี้ปลาขาวน้อยเนาะ
ปลาขาว
ปลาขาวน้อยครับพี่น้องแซ่บเลยครับนี่ ตัวบ่น้อยบ่ใหญ่ครับพอดีคักเลย หลายแห้งพี่น้องปลานะ นี่คือสุดยอดตลาดขายอาหารธรรมชาติครับ หนูพุกใหญ่ก็มีครับพี่น้องมีอยู่5ตัวครับหนูพุกนะ อันนี้ขายตัวเท่าไหร่ครับสีแดง
อันนี้ป่ะ
โดย
อันนี้110
110โอ้ มีส่วนราคาเนาะแม่ค้าสบายดีมาจากบ้านใดเนาะ
มาแต่ต้นแข
ต้นแขเมืองใดฮะ
เมืองไซบุรี
ไซบุรีสวรรณเขตเนาะ สาวสวรรณเขตงามเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยสาวสวรรณเขตมาขายหนูอยู่ริมโขงธาตุพนมครับอันนี้แม่น120นี่80 บาทเนาะ เรามาขายนะนี่ มาขายเป็นหนูวะ โอ้โดย
แย่เอาอันนี้แล้ว
ไข่มดแดงพี่น้อง
ที่ทุก20 บาทแกง
มียังก็นี่ฮะ
ยอดอ้อยอ่อนๆเลย
ยอดอ้อยวะจะไปหามาเองเลยวะ หาเก่งเนาะบ่มีนอสารที่ บ่มีเนาะ
คือซอยเฮาแน่
เอาพี่ยังกินอันนี้ฮะรสชาติเป็นไหนก็
มันก็คล้ายๆแม่มันคล้ายๆหน่อไม้นี่แหละ
โอ้โดย อันนี้ขายไหนนี่ฮะชินะ
อันนี้ถุง20 บาทแกงหนึ่ง
อันนี้เอิ้นว่าหยังก็
ยอดอ้อย
ยอดอ้อยเจ้าซื้อหยังเจ้าหั่นนะ จะซื้อซอยนะจะซื้อหยังก็
หนิง
นิ้งเนาะสาวบ้านไหนสวรรณเขตปะ
แม่
สาวสวรรณเขตเอาซื้อซอยหนึ่งเด้อ
โอเค
เขาเรียกว่าหนออ้อยวะ
แม่
อ๋อโดย
เวลาแกงคือหน่อไม้แหละหอมไหม
แกงมันเป็นไปแกงสุกินเลยว่าจะกินฝีมือสาวสวรรณเขตนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับไปกันเด้อ สาวสวรรณเขตครับขาย ยอดอ้อยครับพี่น้องไปแกงกินเป็นว่าหานะ